อ่ะก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GHM Gamer นะฮะวันนี้มาอยู่กับเกมที่ผมเคยเล่นตั้งแต่ประมาณปี สองพันเก้า นะครับไม่ก็ช่วงปี สองพันแปด แหละสมัยผมยังเป็นเด็กประถมอยู่นะฮะเป็นเกมคนไทยสร้างนะครับโดยทีมงาน Hardwork Studio นะครับ เกมชื่อเกมสารไทยนะฮะอันนี้ภาคสองนะฮะภาคสองนี่คือเป็นภาคที่ฮิตฮอตที่สุดละที่ผมจำได้นะภาคแรกผมก็เคยเล่นนะแต่ผมเล่นไปนิดหน่อยอ่ะไม่เท่าภาคสองภาคสองนี่ผมแบบเล่นแบบประมาณเยอะอะเล่นแบบสมัยที่มันยังไม่มีเกมออนไลน์แบบปัจจุบันเยอะๆนะครับก็เล่นแบบเกมออฟไลน์เมื่อก่อนแบบจนไงครับเล่นเน็ตเล่นเกมออนไลน์ก็กระตุกอะไรเงี้ยก็เลยแบบเล่นเกมสารไทยเนี่ยแหละฮะเป็นเกมที่แบบอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆด้วยนะครับสมัยนั้นนะครับเกมออกปี สองพันแปด นะครับเก่ามากโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบสังเขปพอนะครับว่าเกมมันเป็นแบบไหนเกมคือเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไปนะครับเราสามารถ new game ได้เลยเราจะ มีบุคลิกคือเด็กคนนี้แหละฮะเราสามารถเลือกอาชีพได้นะครับเนี่ยฮะ มันจะมีอาชีพอ่าแนวนักรบนะครับสายบูแล้วก็มีหมอผีแล้วก็มีนักรบอีกแล้วแล้วก็มีนายพรานนะเอจิน่าจะเป็นนักรบแบบความเร็วอะไรอย่างนี้แต่ที่เขานิยมกันคืออาชีพนักเวทนะฮะหมอผีนะครับเราจะได้รับบทเป็นเด็กคนนี้แหละแต่งไทยนี่แหละฮะแล้วกดสตาร์ทเกมไปเลยผมจะให้ดูเกี่ยวกับภายในเกมแล้วกันนะฮะก็จะมีในเรื่องเนี่ยฮะ Hardwork Game Studio เกมไทยนะครับตอนนี้มีข่าวว่าจะลง Android นะครับหรือว่าลง mobile แหละในมือถือในหมู่บ้านที่แสนสงบสุขกลางป่าใหญ่แห่งนี้ ผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพต่างอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่พวกเขาเหล่านั้นหารู้ไม่ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในดินแดนแห่งนี้เมื่อนานมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานเรื่องเล่าผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานเป็นนิทานให้บุตรหลานฟังก่อนนอนตำนานนิทานมักทำให้เรื่องราวที่ที่หาจุดจบไม่ได้นี่คืออดีต มีจุดจบของมัน แต่ในความเป็นจริงแล้วยังมีหลายหลายสิ่งที่ยังค้างคานะครับและรอใครสักคนมาหาคำตอบตำนานที่ยังไม่มีบทสรุปนั่นเองและนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปในอดีตเพื่อค้นหาคำตอบนั่นเอง มันก็เริ่มต้นง่ายๆเหมือนนิทานทั่วไปแหละ ครั้งหนึ่งมานานมาแล้วณดินแดนแห่งนี้ก่อนที่สิ่งสวยงามจะกำเนิดบนผืนดินดินแดนแห่งกว้างใหญ่นี้ถูกตัดแบ่งออกเป็นเจ็ดอาณาจักรนะครับอันนี้คือดินแดนที่ใหญ่ที่สุดนะฮะกรีนเฮลมีเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ กษัตริย์ผู้ปกครองแต่ละอาณาจักรสาบานเป็นพี่น้องอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและสามัคคีมีเจ็ดประเทศนะครับเจ็ดอาณาจักรแต่กษัตริย์ดูเลนการ์ดเหมือนกษัตริย์สักคนหนึ่งนะ อาณาแห่งอาณาจักรตอนใต้คิดอยากเป็นใหญ่ในดินแดนทั้งเจ็ดไงเราโมบโลภมากครับคนประเภทนี้เขาได้แอบสร้างกองทัพปีศาจที่ไร้ความปราณีเพื่อหวังครองพิภพนะครับ ผมขออภัยด้วยถ้าเกิดเสียงเกมมันดังไปเพราะว่ามันไม่สามารถ setting ให้มันลดเสียงได้นะฮะผมก็เลยลดเสียงใน โอ บี เอส เอานะครับโปรแกรมอัดนั่นแหละในที่สุดของในที่สุดกองกำลังปีศาจไร้ชีวิตจิตใจก็ทำตามคำบัญชาของดูดูดูแกนดัส และความสำเร็จก็อยู่เพียงแค่เอื้อมมือนะครับแต่โชคไม่เข้าข้างครับท่ามกลางสนามรบศักดิ์สิทธิ์ มีผู้กล้าปรากฏตัวขึ้นนะครับ และวัดคมดาบสังหารดูแกนดัสผู้ทรยศได้สำเร็จนะครับพระเอกพระเอกเมื่อมีผู้บัญชากองทัพอมตะ เมื่อเมื่อไม่มีผู้บัญชากองทัพอมตะของกษัตริย์ผู้ทรยศก็สิ้นฤทธิ์ไร้การเคลื่อนไหวใดๆนะครับตายกษัตริย์ตายลูกน้องแข็งนะครับ ถึงกระนั้นกองทัพปีศาจมิอาจถูกทำลายได้กษัตริย์ของทั้งหกดินแดนจึงร่วมกันสร้างสิ่ง ที่จะขังกองทัพนรกให้หลับไหลตลอดกาลนะครับ คุกนะครับ คุกที่จากที่ทำจากหินศิลาอัคคี ซึ่งมีซึ่งมิอาจถูกทำลายได้ด้วยเวทมนต์ใดๆนะครับ และได้ทำกุญแจเจ็ดดอกนะครับ ซึ่งเมื่อใช้กุญแจทั้งหมดนี้ประกอบกันจะสามารถเปิดผนึกคุกแห่งคุกหินแห่งนี้ได้นะครับ คุกหินอัคคี กุญแจหกดอกถูกครอบครองโดยกษัตริย์แต่ละอาณาจักรและอีกหนึ่งถูกซ่อนไว้อย่างคงปริศนา หลังจากนั้นอีกหลายร้อยปีต่อมาเมื่ออาณาจักรต่างๆได้ล่มสลายกุญแจทั้งหมดก็ได้หายสับสูญไปนะครับ แต่ยังมีกุญแจบางดอกที่ยังหลงเหลือและถูกครองโดยผู้สืบทอด อ่าเชื้อสายแห่งอาณาจักรนะครับ ที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนะครับอันนี้กระโดดนะครับ กระโดด กระโดดกดขึ้นนะครับ S โจมตีแบบที่หนึ่งนะครับ เออแบบที่สองกดเดินซ้ายเดินขวากด D ใช้ skill แบบที่หนึ่ง spacebar เก็บของ M เก็บของ ใช้ได้เหมือนกัน M กับ spacebar อ่ะตื่นแล้ว เรารับบทเป็นน่าจะเป็นลูกหลานของอาณาจักร สักอาณาจักรหนึ่งทั้งหกอาณาจักรนะเป็นเป็นเป็นผู้สืบเชื้อสายของกษัตริย์นะครับตื่นแล้วเหรอหลับไปสนานเลยอาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมไปโดนอะไรมาวะเรางั้นก็ดีแล้วทีหลังก็ระวังตัวเองหน่อยนะ นี่ก็ห้าปีแล้วที่พ่อแม่แกหายไปไหนไม่รู้ป่านนี้ยังไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างพ่อไปไหนวะเชี่ยลูกเด็กกำพร้าแล้วกู <laughs> ทำไมตัวเอกต้องเป็นเด็กกำพร้าวะ มันมันไม่แบบมีพ่อแม่แล้วแบบคอยช่วยเหลืออะไรเงี้ยไม่มีฮะในแบบในนวนิยายต่างๆน่าจะแบบมีแบบพ่อแม่บ้างนะฮะเบื่อแล้วเบื่อแล้วเป็นเห็นพระเอกไม่มีพ่อไม่มีแม่เนี่ยเฮ้อตื่นแล้วลุกไปล้างหน้าตาซะหน่อยเดี๋ยวลุงเฝ้าสวนก่อนลุงฮะลุงเราอ่ะนี่สมุดเลยหมู่บ้านหนองต้นตาลเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนพศหนึ่งศูนย์สามหนึ่ง โคตรแก่เลยสามพันปีแล้ว <laughs> นี่เป็นเพียงชิ้นส่วนเล็กของสมุดบันทึกโบราณที่ถูกเขียนขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วไม่ใช่ร้อยอะยาย พันปีเนี่ย พันปี เป็นสมุดที่เก็บรวบรวม ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับดินแดนแห่งนี้นะครับ ทุกซอกทุกมุมทุกหนทุกแห่งพืชพันธุ์ไม้และสมุนไพรวิเศษต่างๆสิ่งมีชีวิตตั้งแต่แมลงมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นไปจนถึงมนุษย์ยักษ์ดึกดำบรรพ์ กูอยู่ยุคไหนวะเนี่ย <laughs> ล้วนถูกเก็บรวบรวมและบันทึกเอาไว้อย่างละเอียดสมุดบันทึกมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดเล่มนะครับเจ็ดและแต่ละเล่มก็แยกประเภทของเรื่องราวเอาไว้อย่างเป็นระเบียบและถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเป็นเวลานานเจ็ดอาณาจักรนะครับเจ็ดเล่ม น่าจะแบบอาณาจักรนี้ทำสมุนไพรอาณาจักรนี้ทำสัตว์อาณาจักรนี้ทำสถานที่อะไรเงี้ยนะฮ่าฮ่าเธอตะโกนว่า จะเชื่อเรื่องราวนิทานแล้วนะเอา โตเธอเธอโตเกินกว่าจะเชื่อเรื่องราวนิทานนะ Chronicle of Green Hill นะครับ อ่าประวัติของตำนาน Green Hill หมู่บ้านหนองต้นตาลเมื่อเมื่อพศ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งนะฮะประตูสุสานลึกลับที่ทำจากหินโบราณแข็งแกร่งหินอัคคีนะครับ หินศิลาแปดชิ้นที่คาดว่าเป็นกุญแจอะไรสักอย่าง Windows สิบมันอาจจะไม่รับรองฟอนต์ครับมันแบบงองแงงงองแงงหน่อย อ๋อนี่อะไรโอ้นี่ฮะมีจะมีระบบสร้างไอเทมนะครับโอ้ยอะไรวะเนี่ยสร้างไอเทมแล้วก็ทำอาหารด้วยนะครับมีระบบนอนแล้วก็มีออกจากบ้านนะครับตอนนี้เราเลือดอยู่เท่านี้นะครับมีหิวน้ำด้วยมีมานานะครับมีมานาแล้วก็มีเวลาแล้วก็มีเงินตรงนี้นะครับมีเวลาโอ้โหเวลาเดินเร็วมาก มีมีเลือดมีพละกำลังมีนอนมีนั่งนะครับมีตั้งร้านขายของนะครับโอเคออกจากร้านก่อนอ่ะ ประมาณนี้ครับตัวละครแต่งใครจะเป็นแนวสองมิตินะครับกด spacebar เก็บเห็ดอ่ะเก็บเห็ดไปขายได้อ๋อของทุกอย่างสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้จะมีเวลาด้วยนะครับ แต่อย่าลืมว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตเนี่ยเห็นไหมตอนกลางคืนก็เป็นเวลากลางคืนไงไม่มีไม่มี เอ็น พี ซี เดินออกมานะฮะสิ่งสำคัญอย่าเข้าป่าตอนกลางคืนนะครับเล่นไหม <laughs> เป็นเรื่องเป็นสิ่งอะไรที่น่ากลัวมากผมบอกไว้แค่นี้แหละนะครับสิ่งที่สำคัญอยู่ที่การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีความสุขต่างหากใช่ครับ อยู่แบบพอเพียง กดอะไรวะผมจะผมจะเอาเออกด A โอ้ดีเลยพลังเวทนะฮะหินฮอตมากพลังนี้มีหนอน หนอนด้วงหนอนคาร์เตอร์ กด D ต่อยโอ้นี่ไงกด D มะนาว แล้วซับแตงไทยอ๋อแตงไทยตัวละครก็ชื่อแตงไทยชื่อเหมือนแฟนผมเลยฮะแฟนผมชื่อแตงไทย ภรรยา weather อากาศวันนี้สภาพอากาศยังหนาวเย็นอยู่ไม่รู้จะหนาวไปถึงไหนนอนหลับอยู่นอนหลับห่มผ้าหนาๆจะได้ไม่หนาวตายอุณหภูมิอยู่ที่แปดองศา <laughs> อุ้ยนี่อันนี้มีจ้างงานนะครับอันแรกเป็น weather นะครับอากาศอันที่สองเป็น special job นี่งานนะครับ อันที่สามคือจ้างงานนะครับ จ้างเนี่ยเห็นไหมไฮ เอ บี ซี รับจ้างมีราคานะครับมีอะไรบ้างเนี่ยทหารพรานทหารที่ถูกฝึกมาอย่างดีหน่วยรบพิเศษหน่วยรบพิเศษแม่นปืนโอ้โห เนี่ยฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองเดินไปก่อนทำอะไรดีวะเริ่มแรกเวลก่อนแล้วกัน อ่าตรงนี้ก็จะมีอาชีพนะบอกคนตัดไม้แล้วก็มีวันที่โหปีสี่สิบนี่ผมยังไม่เกิดผมเกิดปีสี่สิบเอ็ดเลเวลหนึ่งนะครับแล้วมี job บอกเวลาเราบวกบวกไปแล้วก็จะมีเวล job อ่าเวลก่อนนี่ไงเวล up นี่ไง up stat ได้แล้ว up int ดิเออ up int นี่ ทักษะนี่ไงฮะทักษะโอ้โหมีเยอะมากเลยนะฮะทักษะเราไป ไปเข้าป่าตอนกลางคืนเดี๋ยวทุกคนวันแรก ก็ประมาณนี้นะครับเกมจะเป็นแนวข้างๆนะฮะ เนี่ยกด D ต่อยกด S ต่อยสองครั้งกด space bar สับนะครับ กด M กด Z กด Z กด X ผมลองทบทวนความจำก่อนผมลืมไปหมดละ กระโดดอ่ากด A ที่ใช้ skill นะฮะกดกระโดด กดนั่งนั่ง <laughs> ทำไมสั่นหัวสั่นหัวคอนวะ หัวสั่นหัวคอน อ่านี่มีมีถังมีถังเช้าแล้วฮะเช้าแล้วเวลาตีห้า โอ้ยสมจริงดี park pool อะสัตว์น้ำสวนน้ำ อืมอ่าเกมนี้ผมบอกไปยังว่ามันโหลดฟรีนะครับสามารถโหลดฟรีได้ใน ทางเว็บอันนี้เลยนะฮะอ่าทางเว็บทางการของเขาอะนะฮะไอ้ work hard hard work นะครับ สตูดิโอของไทยเรานะครับ ผมชอบเล่นเกมอุ้ยด้วงด้วงแดง เอ้ยเอ้ยไม่โดนด้วยเฮียเออแต่งตัวได้นะครับทุกคนมีอาวุธให้ด้วยอืมเอาซิเอาซิเอาซิแล้วเก็บของเก็บของกด spacebar ครับ อ๋อต่อยโถต่อยถองต่อยถังต่อยโอ่งฮะต่อยโอ่ง มันวันต่อยแต่โอ่งฮะโอเวล up แล้วฮะตอนนี้เวลสามแล้วเฮ้ยแล้วเอาแล้วแล้วโอ่งไปไหนวะโอ่งแตก โอเคเราเดินขวาไปเรื่อยๆครับ ผมเออผมผมลองเดินไปสมมติเออ ผู้ใหญ่บ้านวะสวัสดีข้าคือผู้ใหญ่บ้านหากมีเรื่องราวลำบากใจก็ปรึกษาข้าได้นะข้าช่วยเหลือสมาชิกในหมู่บ้านของข้าอยู่แล้ว ขอบคุณครับไม่เป็นไรแต่นี่มีผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่อูดกับผู้ใหญ่อูดนะไม่ใช่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ใหญ่แอดด้วยนะ <laughs> นางเหมือนผู้ใหญ่แอดที่มาเลย <laughs> เนี่ยป้าป้าสมศรีที่ผมจำได้นะป้า ป้าก็ไปก็ไปกินไก่ชาวบ้านนะป้าผมจำได้ ครูสมศรีเนี่ยเหมือนเลย เด็กสมัยนี้ดื้อรั้นนะครับเออตรงนี้จะมีอันนี้ด้วยฮะเด็กเกียนเนี่ยเราสามารถชวนเข้าทีมได้นะครับ ฐานยามที่ทำอะไรได้วะพูดคุยทำ quest ไม่มีไม่มีทำ quest นี่ไงชวนเด็กเด็กเกียนนะครับไปเวลได้ครับจะมันจะทำให้เราเวลเร็วขึ้นฮะเออโอ้โหอย่างเถื่อน เฮ้ยมันมันมันไม่ได้กลับมาเล่นนานสนุกขึ้นนะครับเนี่ยซ้ายนี่เป็นตลาดนะครับสามารถมาขายของอะไรได้นะสามารถเราสามารถมีแฟนได้ด้วยนะฮะทางซ้ายจะเป็นที่ตกปลานะครับพนักงานขนส่งขนส่ง ไปรษณีย์มีอะไรแลกเปลี่ยน item อ๋อสามารถเปลี่ยนแลกเปลี่ยน item ได้ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนทุกวันนะผมจำไม่ได้ว่ามันเปลี่ยนทุกวันหรือเปล่าอันนี้บอร์ดทั่วไปฮะเหมือนเดิมนี่ตกปลาได้นะครับ ตกปลายังไงวะผมลืมละอ่ากดตัว D เชี่ยอุ้ยทำไมทำไมตกปลาแล้วผมโดดอย่างนั้นวะโอ้ my god โอ้ my god ต้องทำยังไงถึงตกปลาวะเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมงงกับการตกปลาอยู่ตอนนี้ทำไมตกปลาแล้วผมโดดอย่างนั้นวะ bug เหรอ อาจจะ bug นะฮะ อาจจะเป็นเพราะ Windows สิบไว้แหละผมเล่น Windows เอ็กซ์ พี ไม่เห็นจะ bug อะไรเลยแล้วทำไมตัวกู <laughs> เป็นอย่างนี้วะเนี่ยกดขึ้นกดขึ้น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 กดขึ้นนะกดขึ้นขึ้นอ่าเรียบร้อยได้ปลาแล้ว อ้าวชิบหายเอาใหม่โอ้ยปลาปลายังอยู่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เกมเกมไม่เป็นไรเกมไทยเราเข้าใจครับเราเข้าใจเราเข้าใจเดี๋ยวจะมีภาคลง Android ใหม่นะครับเดี๋ยวรอดูว่าภาคนั้นเป็นยังไงบ้างนี่ภาคสองนะครับ สารไทยอยากอยากอยากอุดหนุนนะอยากมีระบบแบบซื้อซื้อเกมอะไรเงี้ยเอออยากอุดหนุนให้เกมมันเสร็จนะครับอยากได้พัฒนาแบบไปหลายๆภาคนะฮะ แตงไทยของเรากำลังโดดดึงๆฮะเออเออโดดโดดโดด กดกระโดดมันโอ้ยเชี่ยชิบหายละตกปลายังไงวะ รอวันนึงฮะทุกคนเอ้ยหรือว่าต้องนั่งวะนั่งตกไงนั่งตกเออ อ่าตอนกลางคืนไม่เป็นตอนเป็นตอนกลางวันเชี่ยอะไรวะเนี่ยตอนกลางคืนไม่ไม่โดดครับตอนกลางวันดีดเฉยเลยแตงไทยน่าจะดีดนะครับตอนกลางวันแต่รอนึงครับเด็กเกียนก็วิ่งเล่นนะเกียนเทพ เด็กนักเรียนเอาเอาไปจ้างแบบพวกเด็ก เนี่ยฮะ feel ประเทศไทยมาเต็มฮะ จี ที เอ เวอร์ชันไทยไงเออ เออตกปลาเลยบอยได้คุอ่ะคุถังกะละมัง เก็บยังไงอ่ะ อ๋อกดขึ้นอีกทีหนึ่งฮะโอเคผมตกปลาไปเรื่อยๆมี mana ไหมมีความเหนื่อยอะ mana water นี่หิวน้ำนะครับ รอมันกินก่อนรอมันกินรอปลามันกินเรื่อยๆเดี๋ยวผมลองตกอีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปละเข้าไปในป่ากัน มีความรักนี่ไงค่า special นี่ความรักนะครับเงินอยู่ตรงนี้โอเคเข้าใจ มีเลือดร้อยสี่ร้อยเก้าสิบ มีกำลังร้อยเก้าสิบสามกำลังนี่เป็นอันนั้นปะ status ความโจมตีปะฮะพลังโจมตีอะไรเงี้ย เออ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 กดขึ้นกดขึ้นมาตกตอนกลางคืนนะครับทุกคนไม่งั้นตอนกลางวันมันจะดีดเกิน อะไรวะเนี่ยตำราทำอาหารนี่ครับกด item เข้าไปอุ้ย มีคู่ถังกะละมังหม้อด้วยเว้ยเฮ้ยมีโล่มีโล่นี่ใส่โล่อ่าอย่างแจ๊บมีจอบ โอ้โหเราถือจอบนะเนี่ยตำราทำอาหารเฮ้ยตำราทำอาวุธสามหนังสือตำราสามลองอ่านดูสิแล้วจะรู้แล้วอ่านยังไงวะ อ่านยังไงได้รับความรู้รายละเอียดได้รับความรู้ราคาสองร้อยบาท โอเคกลับไปหมู่บ้านไปนอนก่อนฮะเฮ้ยไม้ไม้เราต้องตีไม้เก็บไม้ไม้นี่จำเป็นอย่างมากเอาไปสร้างบ้านได้ด้วยเออลืมลืมบอกว่าทำฟาร์มแล้วสร้างบ้านได้ด้วยนะเนี่ย โอเคนอนก่อนนอนให้เช้า โอ้เอกเอกเอกแล้วนะ นี่ไงตำราตำรา เราต้องซื้อนะครับกล่องเครื่องมือโอเค อันไหนกระเป๋าเราวะอ่านยังไงอะ ตำราวุธน่าจะเอาไปใช้สักที่หนึ่งฮะโอ้โหแล้วมันก็บวกกันจังเลยข้างนอกเอ้ยพระเนี่ยฮะเราสามารถทำบุญได้เลยฮะถวายปัจจัยสองร้อยบาท สองร้อย จี โอ้เราได้ค่า special เพิ่มทำบุญนี่ไงเอาเห็ดทำบุญหลวงพ่ออ๋อจำได้แล้วค่า special นี่ผมว่าต้องเอาไปใช้อะไรสักอย่างผมลืมไปละ ไม่ได้เล่นนานเนี่ยเราศึกษาไปเรื่อยๆครับผม วู้ฮู้เด็กแม่งโคตรจ้าบเลยเด็กพวกนี้ เออเก็บเห็ดเก็บเห็ดไปทำบุญ เก็บเห็ดไปทำบุญ เออเอาจอบเอาจอบโอ้ขี้ดินเต็มหน้าเธอนี่นี่ตรงนี้จะเป็นฟาร์มเราฮะเราสามารถทำฟาร์มได้นะตรงนี้ เอาจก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 เอาจกจกจกตรงนี้จะมีโอ่งไอตีเดียวนะทุกคนแต่ไม่เกิดโอ่งไม่เกิดเรามาอีกรอบฮะนี่จะเป็นฟาร์มของลุงฮะทิศลุงทิศนะครับฟาร์มลุงทิศอ้าวกินแล้วเลยฟาร์มลุงทิศจะมีทุเรียนนะครับแล้วมีผลไม้มีเงาะอะไรพวกนี้ให้นะกินข้าวหรือยังล่ะออกกำลังกายมากๆจะทำให้มีร่างกายแข็งแรงไม่ป่วยง่ายเชี่ยหอยทากมาการขุดดินก็ช่วยได้มากเลยนะ ได้ได้ลุง อืมเราเวลกับหอยทากอะ เชี่ยไม่ได้ไม่ได้เอาอีกรอบอืมเวลอย่างโหดอย่างโหด เนี่ยเนี่ยลุงทิศเนี่ยมีทุเรียนให้เก็บนะฮะเชี่ยเชี่ยเชี่ยหนอน หนอนอะไรหอยทาก ลุงทิศน่าจะขายของผมจำไม่ผิด ซื้อขายอ่านี่ไงพวกกูถังกระมังหม้อพวกเชือกพวกอะไรเคียวอะไรพวกเนี้ยนะฮะลุงทิศ โอเคสนุกครับเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตด้วยโหลดฟรีเลยนะครับผมแนะนำเกมไทยอุดหนุนเกมไทยเยอะๆฮะ อยากอยากซื้อของเขาก็อยากอุดหนุนนะทำไมไม่ลง Steam วะสารไทยอ่ะจริงควรลง Steam นะมีหมูด้วย อืมหมูโง่ level up เลยได้รับเห็ดได้รับเนื้อเนื้อนี่ไปทำอาหารได้นะครับ ดีมากเลยกินแล้วเพิ่มเลือดได้ด้วย อุ้ยนี่ไง มันชื่ออะไรวะอีนี่ลืมละเอวี่อีวี่สวัสดีจ้ะเธอกำลังจะเดินไปไหนเลยอีอีไอ เนี่ยลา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 เนี่ยเยี่ยม <laughs> ผมจำได้ถ้าเกิดเอามาเป็นแฟนนี่โคตรเถื่อนเลยชิบหายแม่งแม่งถล่มแบบถล่ม monster แบบละป่าราบป่าราบคาบอ่ะ ให้เขาไปด้วยได้เอาเป่าไอ้เยี่ยแบบโคตรสกอยสมัยก่อนเลยวะ อ่ะฮึมใครจะไปไหนกันลือเป่าลุงหมอผีแง่ๆจะมุ้ย <laughs> ลุงไม่ทำหน้างงไอ้เหี้ยมึงจะไปไหนเหรอ เนี่ยเรามาจีบเธอได้นะครับยูวีเนี่ย เนี่ยเราของมาจีบให้เธอแล้วเราแล้วเธอจะเป็นแฟนเรานะครับแล้วเราก็จะแบบมีคือไม่เรียกว่าแฟนดีกว่าเรียกว่าทหารรับจ้างขั้นสุดยอดเลยทุกคน แม่งโคตรเถื่อนเลยนี่ไงอ๋อเจ้าหนูเคยเห็นท่านี่ไหมชึบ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 โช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 ฮ่าฮ่าฮ่าไปไกลไปไอ้หนูเดี๋ยวมึงโดนนะฮะไอ้นักมวยเนี่ยผมตีกับมันได้เว้ยนี่เนี่ยชกมวยไทยแอดแอร์เอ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 อ๋อเรียบร้อยตายฮะโดนโดนตีตายกลับไปที่หมู่บ้านนะครับจ่ายสองจ่ายหนึ่งพันเพื่อนรอบหนึ่งรอบเรียบร้อยครับกลับมานอนหน้าบ้าน <laughs> สู้ไม่ได้กากเกินไปเด็กแว้นไปกับเรา ชวนเข้าทีมผมจำได้ว่าไอ้ทำวะทำบุญนี่มันเอาไปทำอะไรได้วะ น่าจะไม่ผิดผมน่าจะเอาไปทำอะไรได้สักอย่างอ๋อนี่นี่ถ้าความดียิ่งฆ่ามอนความดียิ่งลดจำได้แล้วไอ้เหี้ยแล้วจำไม่ได้ว่าความถ้าเกิด ถ้าเกิดมันความดีลดหมดอะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างจำไม่ได้ละ <laughs> จริงๆผมจำได้ถ้าเกิดฆ่ามอนเยอะยิ่งยิ่งความดียิ่งลดอะเนี่ยเห็นไหมไอเด็กพวกนี้มันจะตีครับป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 ับ เนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เออสวัสดีหลวงพี่ เรียบร้อยอย่านอนนงนอนน้อยตีหมดกูยังเถื่อน อืมไปละไปละ เออหน้าหมู่บ้านของตันอ่ะนั่นจะรีบไปไหนมีพิรุธนั่นเราบอกมามียาบ้าใช่ไหม ชิบหายตายโดนโดนอันนี้ตีตาย เชี่ยเอ้ยโดนหนอนด้วงตีตายโอเคผ่านได้อ้าวชิบหายบั๊กฮะเดี๋ยวนี้ข้าต้องรัดกุมเพราะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ่อยๆเป็นคำสั่งของนายกองน่ะ ชิบหายผมกลับมาเดินที่เดิมอีกแล้วผมเวลอะไรวะเนี่ยเวลหกแล้วทุกคน โอเคไปอีกรอบครับแหมไปอีกรอบอยากออกไปนอกหมู่บ้านอ่ะอยากให้ทุกคนเห็นผีกระสือทุกคน มันเป็นอะไรที่ advance มากเลยด้วยมีผีกระสือมีเสือสมิงมีเป็ดด้วยปะจะจะไม่ผิดใช่ป่าวะกระสือแบบน่าจะมีเป็ดนะผมจำไม่ได้ จำได้ป่าวะน่าจะใช่แหละเป็ดมั้งไม่เป็ดแหละกระสือปะกระสือกระสือกระปอบ เออน่ากระสือกระปอบแล้วก็เสือสมิงอะจำได้แล้วมีหมูป่ายักษ์ด้วยถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันเมื่อก่อนอะมีหมูป่ายักษ์ด้วยทุกคน แต่เวอร์ชันใหม่เวอร์ชันใหม่อะมีหมูป่ายักษ์แต่เมื่อก่อนไม่มีนะหมูป่ายักษ์อะ เชื่อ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 กล่องกล่องดิ้นกล่องกลิ้งกล่องกลิ้ง เออได้รับขนมชั้นมาไหนเฮียอะไรวะเชี่ยมามามาหนอนหนอนโง่หนอนโง่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย damage เอาไปดี <laughs> อะไรหัวเราะนี่ไงงานลาดตระเวนเป็นงานที่สบายไม่ต้องทำอะไรมากแค่นั่งนอนอยู่แถวๆนี้นี่ไงนี่ไงมีกระต่ายและมีกระดูกวิ่งมาตรงนี้ผมจำได้ว่าแต่เจ้าทำอะไรอยู่แถวนี้ล่ะนี่ไงกระดูกข้าเตือนไว้ก่อนนะข้างนอกนั้นมันอันตรายมากมีทั้งผีและคนบ้าอย่าห่วงไปเลยเออจำได้ละมีนายพรานมีไอ้พวกไอ้พวกไอ้เผ่าอันนั้นอะเผ่าคนป่าแต่ทางนี้อาวุธเครื่องไอ้เชี่ยไม่ได้มัวแต่คุยกับมัน มันมามันคุยอีกรอบได้ปะ เชี่ยพูดคุย ลาก่อนเจ้าว่างว่างนักโปรดนำผักที่บ้าน บ้านนะเถอะถ้าไม่เจ้าว่างนักก็โปรดน้ำผักก็ไปรดน้ำผักโอ้โหโปรดเลยว่าไปรดน้ำผักที่บ้านข้าไม่มีธุระกับเจ้าโอ้โหนี่ไงมันอัปเดตใหม่ว่ะเมื่อก่อนมามาตัวเดียวเฮีย เชี่ยรอบนี้มาเยอะทุกคน อืมพลังหมอผีเฮียโอ้โหผีกระดูกผีกระดูกเมื่อก่อนมาตัวเดียวทุกคนโอ้โหน่าจะอัปเดตใหม่เวอร์ชันใหม่กันเลยโอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่ในป่านะฮะหน้าทางเข้าป่าที่หายละ map ปิด map ปิด map อืมไปผีโง่ level up ครับ level up ที่ผมพาไปดูผีกระสือทุกคน นี่ผีกระดูก ดาบนี่ดาบนี่ได้มานี่อย่างโหดเลยนะผมจำไม่ได้เอ้ยนี่นี่ไงมีต้นกล้วยให้ตีด้วยจำได้ละ ต้นกล้วยจะหักนะทุกคนได้กล้วยแล้วก็ได้ใบใบตองอะไรอย่าง ได้ก้านกล้วยกับใบตอง เชี่ย อืมเอาไปมีมะละกอแถวนี้ด้วยผมจำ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 ได้ต้นข้างหน้าแล้วต้นมะละกอ เออตัดต้นกล้วยต้นมะละกอ เชี่ยมันมาเรื่อยๆเลยว่ะหรือว่ามันมาตอนเพราะตอนกลางคืนวะ ชิบหายละผมสู้ไม่ได้วะ ได้กล้วยได้กล้วยได้ก้านกล้วย เฮ้ยชาวบ้านเอ้ยลุงไปแล้วลุงทหารไปแล้ว เชี่ยโดนตีทีผมไปสวรรค์เลยนะผมบอกก่อน อืมเอาดิเอาดิมีพลังเวทเว้ย อืมมีพลังเวทมีพลังเวทฉันมีพลังเวทที่แข็งแกร่ง มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลยมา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 ว่า up INT ก่อนครับ up พลังเวทขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มความแรงโอ้โหโคตรแรง เอาใช้อีกทีนึงเชี่ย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 โอ้โหแม่งเกือบ เอาดิเอาดิเอาดิอุ้ยเชี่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 ยดาบใหญ่ มาวะหรือว่าตอนกลางวันมันไม่มีวะตอนกลางคืนมันมาเยอะวะผมจำไม่ได้แล้วอะโอ้ยเยอะชิบหายเลยผมจะไปยังไงวะเนี่ย โอเคข้ามมาได้ละนี่ตรงนี้แหละ มีหมูป่านั่นก็จะไม่ผิด เอายางเหนียวไปด้วยนี่ตรงนี้มีมะละกอ เออมะละกอภาษาเหนือเรียกว่ามาเตศนะครับ ไปเนี่ยแหละมีลูกมีพ่อหมูป่ายักษ์ ใช่เหรอวะตรงนี้วะที่มันพื้นสะเทือนอะตึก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 จำได้ นี่ไงอัพอัพเวลได้แล้วกลัวเพิ่มความน่ากลัวของตัวเองอ๋อนี่ไงเพิ่มความน่ากลัวแล้วจะเดินผ่านมอนแล้วมอนจะตายทุกคน นี่แหละอัพอัพก่อน เนี่ยเนี่ยละมันจะมีระฆังด้วยผมจำได้แล้วในตรงนี้นี่วัวอันนี้ตีได้จะมีเนื้อนะฮะ จำได้ละฆ่าบอสวัวฆ่าบอสหมูป่านี่ไงเชี่ยหมูป่าหมูควาย เชี่ยหมูยักษ์ โอ้ไม่นะไม่นะอย่าไปเท เชี่ยมันมันอยู่ข้างหน้าทุกคน เอ้ยไม่มีแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้วนี่ไงสะเทือนเพื่อนสั่นสะเทือน สู้ไม่ได้เชี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเนี่ยหมูยักษ์ทุกคนเราไม่ผ่านตรงนี้ไปแน่นี่ถ้าเกิดตีระฆังตรงนี้มันจะ warp ไปที่ที่หนึ่งครับแต่เมื่อก่อนไม่มีนะ เมื่อเป็นเวอร์ชันเมื่อก่อนอู้เรียบร้อยตายห่า เออนอนดีกว่าเดี๋ยวตื่นมาทำบุญความน่าความความดีค่า special ลดลงลงเยอะมากเลยฮะ ทำบุญเอาเห็ดไปสองอันนะหลวงพี่ เก็บเห็ดเก็บเห็ดถวายหลวงพี่ก่อนหลวงพี่อย่าเพิ่งไปนะหลวงพี่เนี่ยฮะเดินผ่านมอนมันจะตายเลยนะครับถ้าเกิดความน่ากลัวเราสูง ตึ๊ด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 เนี่ยเพิ่มความน่ากลัวเออเนี่ยหมอผีก็โกงครับทุกคนเป็นอะไรที่โกงมากตังมีสามพันแล้วเว้ยหลวงพี่เอาเด็กเกรียนมาด้วยเด็กเกรียนมาด้วยเฮ้ยหรือว่าจ้างทหารดีวะ นี่มีสามพันจ้างทหารได้คนหนึ่งอ่ะนี่ไงเรียบร้อยมีทหารช่วยแล้วครับลุงคนไปลุยกันดีกว่า เก็บเห็ดไปด้วยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวค่าความดีหมด กลายเป็นคนชั่ว เนี่ยวันๆไม่ต้องทำอะไรมาสร้างเนี่ยตรงนี้สร้างบ้านได้นะครับทุกคน จะมีดอกกุหลาบไปด้วยเอากุหลาบไปจีบสาว ดอกกุหลาบหน้าบ้าน เชี่ยแม่งโหดเกินไอ้พวกนี้ ตีตีถังฮะอาจจะได้อาวุธอาจจะได้อาวุธดีๆตีกล่องได้ลูกกระสุนลูกซองมาทุกคน ออกมาตีโอ่งแล้วโอ่งนี้ผมจะไป ในเมืองเอ้ยในหมู่บ้านในป่าแล้วเอ้ยนี่ได้เคี้ยวได้เคี้ยวเคี้ยวแรงอยู่วะผมดูกัน น่าจะแรงกว่านี่แหละ พลังโจมตีสามสิบเคี้ยว พลังโจมตีหกสิบโอ้โหจอบแรงกว่าวะจริงๆ เอาโล่ไปด้วยโล่ไปด้วยใส่โล่โล่กับเคียว ไป let's go โอ้วิ่งผ่านหอยทากหอยทากยังตายทุกคนดูดิ เชี่ยค่าความดีผมลดหมดแล้ววะเดี๋ยวผมจะให้ดูดีกว่าว่าค่าความดีลดหมดมันจะเป็นยังไงกลายเป็นคนชั่วยังไงล่ะ เก็บเนื้อหมูไปขาย สวัสดียูวี่โอ้โอ้เดี๋ยวพี่มาจีบนะในวันหน้า เออตายตายให้หมดตายหมด สวัสดีหลวงพ่อ สวัสดีหลวงพ่อนักมวย เรียบร้อยฮะ ตายหมดตายหมด หน้าหมู่บ้านหนองต้นตาลอ่ะวิ่งขวาไปซ้ายขวาสวัสดีไอ้ผีหรือว่ามันมาเรื่อยๆวะเดี๋ยวผมลองดูก่อนผมว่าน่าจะมาเรื่อยๆแหละ เออจริงด้วยมาเรื่อยๆจริงด้วยนี่มาจริงมาเรื่อยๆจริงด้วยฮะทุกคน เวลตรงนี้ไปได้นะครับเวลไปเรื่อยๆ เวลสิบสองละ เฮ้ยเก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ดในป่ากด spacebar ครับเก็บเห็ด นี่นี่นี่มีระฆังตรงนี้เป็นที่เวลนี่ไงไอหมูว่าหมูเวนไอหมูเวนสู้ได้วะแทงเพื่อนแทง โหไม่น่าไม่น่าไหววะเพื่อน ไม่น่าไหววะเพื่อน เรียบร้อยหมูตาย หั่นหมูฮะ ผมผ่านตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะเนี่ยชิบหายละ สู้สู้มันเพื่อนให้ทหารสู้ดูทุกคน เชี่ยไม่ไหววะ ไม่ไหวไม่ผ่าน โอเคก็ประมาณนี้นะครับเผื่อใครอยากมาเล่นเดี๋ยวผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเวลนะครับเวลให้ถึงประมาณเวลสักสามสิบเดี๋ยวผมจะมาอัดต่อนะครับยังไงถ้าเกิดอยากโหลดอยากเล่นก็สามารถโหลดได้ที่เว็บด้านล่างนะครับคำอธิบายเลยนะครับเว็บของอ่าผู้สร้างเกมเลยนะครับ Hardwork นะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้าขอบคุณที่รับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ